สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ ครับกามาฮอดแล้วครับสำหรับตัวเลขปู่ขุนเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะกะมีแนวทางครับเป็นตัวเลขลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ กะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์แล้วครับวันจันทร์ที่3เนาะครับเนาะ วันจันทร์ที่3มีนาครับ ครับ สำหรับตัวเลขลาวพัฒนาครับ ของปู่ขุนครับ ครับได้มาฮอดแล้วครับ ครับ ไปเบิ่งงวดที่แล้วก่อนเนาะครับเนาะครับงวดที่แล้วของปู่ครับ สำหรับเลข วินครับวินบนรางของปู่ ปู่ให้ไปที่013568ครับ เลขที่ออก ก็เป็น2 2 4 2 4 3 9ครับ 2 4 3 9ครับเลขล่างก็เป็น24เนาะครับเนาะครับ24ครับ2439ครับ มาตัวเดียวครับเลขวินของปู่มาตัวเดียวขอรอ มาตา3ครับ สำหรับรูดงวดที่แล้วปู่รูดไปที่8กับ6ครับกลุ่มเด่น8ค่ะจับคู่ก็มี18 30 50 38 58 86ล่ะครับกลุ่มเด่นของเพิ่นครับตัวรองของเพิ่นเนาะครับเนาะ8กับ6 3ตัวก็มี385 386 3038ล่ะครับ ค่ะทั้งหมดทั้งมวลค่ะของปู่ก็หลุดล่ะครับหลุดเป็นหลุดเนาะครับเนาะครับเอาครับมีหลุดมีเข่าเพิ่นว่าครับสำหรับตัวเลข เป็นเลขสูตรเลขคำนวณเนาะครับเนาะครับก็เอาแน่เอานอนบ่ได้ล่ะครับ ครับสำหรับชุดนี้ก็มาฮอดแล้วครับ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับ ครับทางช่องก็ นำมาเรื่อยๆแล้วครับสำหรับปู่ขุนครับ เป็นนี่เป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับ ปู่ขุน ครับมื้อนี้ก็เป็นงวด เป็นมื้อวันที่ 3มีนาครับ ครับ ต้นเดือนครับสำหรับต้นเดือนก็ว่าได้เนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนามื้อนี้เป็นของปู่ขุนครับ ครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนา วันที่3มีนาคม68ครับ ครับสำหรับตัวเลขครับสำหรับตัวเลข ตัวเลขบนล่างครับ บนล่าง อันนี้เป็นเลขวิน ปู่ก็สิมีบนล่างประจำล่ะครับ เป็นเลขวินเลขรูดเนาะครับเนาะครับ สำหรับผู้มักครับ 0 1 3 5 6 8 ครับ 6 ตัวครับ มี 6 ตัวสำหรับเลขวินครับ สำหรับผู้มักวินเนาะครับเนาะครับ เอาไปวินเอาครับ แล้วก็เลขรูดครับ วิ่งรูดครับ ปู่รูดไปที่ 8 กับ 3 ครับ รูดไปที่ 8 กับ 3 ครับ จับคู่ 6 คู่ มี 6 คู่ด้วยกันครับ ก็มี 05 05 05 แล้วก็ 15 15 ตัวต่อไปก็ 35 35 63 63 63 83 83 85 85 83 85 ครับ ตัวกันครับ กันเด้อครับเด้อครับ กันของปู่ ปู่กันที่ไปที่ 80 ส่วนมากก็สิออกตัวกันเนาะครับเนาะ ของปู่นี่สำคัญครับ ครับ สำหรับเลข 2 ตัวก็มีอยู่ 6 คู่ครับ ก็มี 05 15 35 63 83 85 ครับ ครับ อันนี้เป็นตัวเลข 2 ตัวครับ 2 ตัว ปู่จัดมาแล้วครับ ปู่จับให้ครับ แล้วแต่ FC สิมักเด้อครับเด้อครับ เอาไปจับเอาเลขทั้งหมด 6 ตัวครับ 013 58 568 นะครับ อันนั้นเป็นเลขวินครับ ครับ มาเบิ่ง 3 ตัวของปู่ครับ ปู่ให้เล่น 6 ประตูครับ ตัวเดียวนี่ครับ 8 83 835 อันนี้เป็นเลข 3 ตัว 853 853 358 358 ครับ เอาไปจับเล่น 6 ประตูไปเลยครับ เอาไปจับเล่น 6 ประตูแล้วครับเด้อครับ ปู่เขียนให้หลายอยู่ แต่ว่าบ่ได้เขียนให้ลงให้เพิ่นครับ เอาแค่นี้แหละครับ ให้ FC จับเอาครับ ครับ สำหรับเลข 4 ตัวครับ 4 ตัว 4 ตัวก็มี 8 83 85 ครับ มันๆ มื้อนี้ครับ สำหรับตัวเลขครับ สำหรับผู้มักเด้อครับเด้อครับ เน้นย้ำครับ สำหรับผู้มัก ผู้ขัดกะผ่านล่ะครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ เพื่อความสนุกสนาน เพื่อความบันเทิงครับ พิจารณาเอาครับ ชอบตัวใด มักตัวใดครับ อันนี้เป็นชุดของปู่ขุนครับ ปู่ขุน ปู่ขุนพารวย ปู่ขุนพารวยครับ ครับ คำว่าหลุดหน่อยสำหรับตัวเลขของปู่ครับ อันนี้ตัวกันนะครับเด้อครับ กัน 80 ของปู่ บนล่างครับ อันนี้เป็นเลขวิน วันที่ 3 ครับ อันนี้บนล่างของปู่เอาไปจับเอาครับ 013568 ครับ มักจับเอาครับ จับเอาเลยครับ กลมเด่นไปที่ 8 ครับ ตัวรองก็สิเป็น 3 ครับ 83 ล่ะครับ กลุ่มเด่นของปู่ครับ 85 รอง 63 รองครับ กับเลข 3 ตัวจับเล่นเลยนะครับเด้อครับ มักกะจัด ขัดกะผ่านล่ะครับ เลข 3 ตัวครับ 3 ตัวก็มี 4 ตัวครับ ผู้ใดชอบก็เอาไปครับ สำหรับเลข 4 ตัวปู่ให้มาครับ เต็มสูตรเต็มกระบวนของปู่ล่ะครับ เอาแคปหน้าจอได้ครับ 2 ทุ่มโดยประมาณเด้อครับเด้อครับ มีเฮครับ ปู่ว่าครับ ครับ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ มันหมาน ผู้ใดมันหมานก็มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำปู่นั่นแหละครับ ปู่กำลังสร้างพระใหญ่อยู่ ใกล้สิแล้วล่ะครับ ปีหน้าได้ฉลองครับ สำหรับปู่ขุนพารวยนะครับเด้อครับ ทางเมืองนอกเมืองนา ถ้าเบิ่งทางช่องเชียงยาอยู่ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆ ครับ ขอขอบพระคุณหลายๆ นะครับเด้อครับ พี่น้องทางลาวครับ พี่น้องทางหนองคาย ทางลาวครับ ทางเวียงจันทน์ก็ว่าไปเนาะครับเนาะ ก็เบิ่งไปนำกันครับ ขอขอบพระคุณหลายๆ นะครับเด้อครับ เลขเพิ่นก็เข้าคู่งวดคู่งวดอยู่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ทางช่องก็สิขอลาพี่ลาน้องล่ะครับ ขอให้พี่น้อง FC อยู่ดีมีแฮง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ